เพลงต่อไปเลยดีกว่านะครับเป็นเพลงสนุกสนุกกันบ้างชื่อเพลงว่าน้อยกว่ารักมากกว่าชอบแล้วพอจบเพลงนี้เราไปดูชีสแบตกันครับมาเดี๋ยวชีสแบตตอนหลังจะมาเต้นตรงข้างหน้านี้ด้วยนะ ต้องเธอทุกวันจะเจอมาบางวันยิ่งยิ้ห้กันเท่านั้นพอ แว๊เธอจะมีใครที่หเธอชินใจเราที่เอจเอ Enjoy ก็ Enjoy แต่ไม่ใช่ b o y f r i e แต่ก็เป็นได้มากกว่าแฟนไม่ต้องทิ้งตอนจบ BTS วันบบนี้เราม่กลัแบแว๊เธอจะมีใครม่มีการถูกบัสกมีแค่ความวานค่ดูแลกันไปเอเจอคิดว่ายังไงอ้าวขนาดว่าไงไมเต้อเจอทุกวันแค่โทรมาบางวัน BTS กันเท่านั้ าบางวันที่พีิหากันเท่านั้นพอ สวัสด yeah, ีครับสวัสดีค่ะครับสวัสดีค่ะนัทชิวพอแล้วทีนี้ั้งหน้านะครับครับผมนัทชิวเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ที่เดบิวตแล้วก็รวมไปถึงแฟนๆบ้านทีวเอ่ยแล้วก็รวมไปถึงแฟนๆที่ชื่นชอบในความเป็นแบบคอรีสตล์แบบนี้ครับตอบรับดีขนาดนี้รู้สึกไงบ้างก็รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็หลังจากที่เ,เดบิวตที่ประเทศเกาหลีแล้วรู้สึกว่าเรามีกําลังใจในการทํางานค่ะแล้วถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยคือคนที่ทุกคนตอนนี้ครับที่เป็นแฟนๆเกาหลีอยู่เป็นต่งต่อนอยู่ที่ชอบศิลปินเกาหลีทุกคนเนี่ยผมบอกเลยว่าพวกเขาไม่ได้มีดีแค่ผลงานหรือรูปร่างหน้าตาแต่พวกเขามีใจที่เข้มแข็งมากก็ถึงผ่านจุดนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณให้กำลังใจเขาวันต่อไปแล้วก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะะ ผมก็กําลังเผชิญกับอะไรหนักๆแบบนั้นอยู่คือเราในฐานะคนไทยแล้วเรารับรู้การเติบโตเข้าไปในวงการเกาหลีของนั้นทิวมาตลอดแล้วในฐานะคนไทยก็ให้กําลังใจเขาเพราะเขาจะไปประกาศให้โลกรู้อีกคนว่าคนไทยก็เก่งไม่แพ้ใครในจักรวรลโลกนี้เลยคอเสียงรีให้ก เป็นเพลงที่ถือว่าเดบิวต์ที่นู่นประสบความสำเร็จขึ้นเวทีใหญ่โตมโหฬารมากพี่โอปอแล้วที่สำคัญเพ์ฟอม o r m a t สุดติ่งนะเราดูแล้วสุดติ่งจริงประทับใจมากเราให้นักชิวไปเตรียมตัวสักครู่ได้ไหมน้องได้ครับแป๊บหนึงแต่พี่ให้แป๊บเดียวนะเพราะพี่อยากดูมักจริงเอาไปดูกับนัทชิวก่อนครับแป๊บนึงนะฮะระหว่างเราพานัทชิวไปเตรียมตัว